ค่ะนาริตะอะดึงดึดค่ะ เอาเอาเอา อะดึงดึดค่ะเอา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  นาริตะคะ นาริตะคะ สวัสดีค่ะ อะดึงดึดค่ะนาริตะดึงดึดค่ะ สวัสดีค่ะ หนูนาริตะน้อยค่ะ เบิ่งป้าเอาขึ้นนี่เบิ่งอีกเบิ่ง เดี๋ยวนะคะ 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 โอ้ยน้องเขาผู้ใดเหลี่ยมขึ้นอันน้องเขาว่าลามสิ่งแต่ว่า นี่ อ่ะน้องจะยืนสมบัติ บ่นางมันจะยืน อ่ะ นี่ เดี๋ยวนะคะ เอาขาหนูออกก่อนค่ะ นี่ นาริตะน้อยมารายงานตัวแล้วค่ะ มื้อนี้อีหนูนอนกับป้าเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ เอาเอา อะอะไออะอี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  อะอีตะอีตะอี นาริตะไหนคะคุณลุง ยิ้มให้คุณลุงก่อนค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงค่ะ
ได้
คุณลุงค่ะ นาริตะยังบ่ง่วงเด้อค่ะบ่ลูก นาริตะอยากเล่นก่อนจ้า นาริตะอยากเล่นก่อนจ้า ของเล่นใครคะ อะของเล่นใครคะ ของเล่นใครคะ นาริตะ นาริตะน้อย หนูเห็นคุณลุงไหมลูก เอาเอา อ่ะอ่ะอ่ะตอนนี้อ่ะลูกอ่ะ นาริตะเห็นคุณลุงไหมคะ นั่นไงคะคุณลุง คุณลุง คุณลุงจ๋า คุณลุงจ๋า หนูน้อยนาริตะ มันติดตามผลบ่ มันติดตามผลบ่ โอ้จ้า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  นี่ อะดึงดึดค่ะ นาริตะดึงดึดค่ะ อะดึงดึดค่ะ นี่ อันนี้ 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 เบิ้งเบิ้งหัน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 กระต่ายมาหันกระต่ายมาหันกระต่ายมา นี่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  อ่ะหนูยืนขึ้นดูค่ะ เอา <laughs> ยืนหนูขึ้นแต่หัวแต่ลูกอ่ะเบิ้ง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  สวัสดีค่ะพี่กระต่าย พี่กระต่ายหรือพี่กวางคะ พี่กระต่ายมาดูนาริตะหน่อยค่ะ นาริตะยังมีเพื่อนค่ะ เอาจุ๊บจุ๊บก็ได้ลูก จุ๊บจุ๊บก็ได้ จุ๊บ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  หอมแก้มค่ะเอาหอมแก้มค่ะ หอมแก้มค่ะ หนูกินนมปะ อันนี้อะ อะไรคะ อันนี้เสียงอะไรคะ อ่ะเสียงอะไรคะดูค่ะนาริตาดูค่ะ เอาผู้ไหลคือเก่งอันนี้เนี่ยเอา อันนี้ของใครคะ หนูกินไหมคะหนูกินนมไหมคะ อ่ะ โอ้หนูจะเล่นตัวนี้มาลูกมา เล่นเลยค่ะ โชว์แบบเอา อยากเห็นเจ้านั้น
อืม
อยากเห็นแนวนั้น อ่ะ โอ้ยอยากนั่งบ่ลูกบ่หนูอยากเขาไปนั่งมันบ่เบิ่งเอาขานั่งลูกนะ เบิ่งป้าจะเอาคนหนูเข้าไปเบิ่ง หนูอยากนั่งค่ะ นี่ไงคะ อากระต่ายค่ะ
ได้
สวัสดีค่ะคุณลุงค่ะ คุณลุงเห็นนาริตะไหมคะ คุณลุงเห็นนาริตะน้อยไหมคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนาริตะ นาริตะจัง สวัสดี FC หน่อยค่ะ วันนี้หนูมานอนกับคุณเป๋า
อืม
วันนี้หนูมานอนกับคุณป้าค่ะ ใช่ไหมคะ จ๊ะเอค่ะ นาริตะจ๊ะเอ FC ค่ะ วันนี้น้องอารมณ์ดีอยู่ด้วยค่ะวันนี้น้องอารมณ์ดีอยู่ค่ะหนูอยากเล่นเฉยๆใช่ไหมคะลูก หนูอยากเล่นหนูยังไม่ง่วงนอนใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะอ่ะใช่ไหมคะ อ่ะเด้งดิดค่ะ อ่ะเอา อ่ะจุ๊บจุ๊บค่ะ อ่ะจุ๊บจุ๊บค่ะ หนูเนี่ยหนู เบิ้งลูกหนูลูกใส่ลุงลุงอยู่ใส่ลูก คุณลุงหนูอยู่ไหนคะ คุณลุงนาริตาจังอยู่ไหนคะ นี่ลูกอ่านนี่อันนี้ อ่ะบีบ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 นี่บีบนี่ อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรคะ
อืม
เสียงอะไรคะ นาริตาเสียงอะไรคะ
ได้ ได้
เสียงอะไรคะลูก เสียงอะไรคะ อุ้ยอุ้ยนาริตางงแล้วค่ะ นาริตางงว่าเสียงอะไร มันเสียงอะไรคะ มันเป็นเสียงอะไรคะ โอ้
กินนมมาด้วย
อ้าวหนูจะกินนมใช่ไหมคะ เอาไม่กินเด้ อยากยืน
อืม
อ่ะ นี่ค่ะ อ่ะ มาป้าเอานมให้กินค่ะ หนูอยากกินนมแล้วค่ะ หนูจะนอนแล้วค่ะ นี่ อ่ะ
มัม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 
นาริตากินนมค่ะ
กินมัมมัม
นาริตาค่ะ นาริตาจะนอนใช่ไหมคะ หมอนขางหนูไปใส่ละ หมอนขางบ่ เดี๋ยวป้าไปเอาหมอนให้ก่อนค่ะ นี่ <laughs> เหรอ กินแล้วแม่พอแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าแจ๋วก็ ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าแจ๋วกับน้องนาริตะนะคะ ก็ฝากช่องป้าแจ๋วน้องนาริตะด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ